ด็อกซิล่าสตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทที่
ของสหรัฐอเมริกา ที่นี่ระหว่างกระบองเพชรและแกรนด์แคนยอนคือต้นกำเนิดของดอกทานตะวันและญาติสนิทของมัน บรรพบุรุษของมันเคยถูกพบในป่าทั่วอเมริกาเหนือตั้งแต่แคนาดาถึงเม็กซิโก ร่องรอยส่วนใหญ่จากอดีตถูกพบได้ในอาริโซนารวมไปถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ามันถูกใช้อย่างไรโดยประชากรกลุ่มแรกของอเมริกาเหนือ ชนอเมริกันพื้นเมืองเพาะปลูกทานตะวันโดยเฉพาะทางตะวันตกเฉียงใต้แห่งนี้ ตั้งแต่เมื่อ ห้าพัน ปีก่อนหลายเผ่าเป็นชาวไร่ที่รักสงบและสร้างบ้านอยู่ริมหน้าผาเพื่อป้องกันจากความหนาวและศัตรู ชาวซินากัวอาศัยอยู่ในหุบเขาวอลนัท แบบจำลองแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของพวกเขาพวกเขาใช้น้ำจากแม่น้ำมาเพาะปลูก และใช้ขั้นบันไดปีนขึ้นไปบนบ้านหากมีอันตรายคุกคามจากศัตรูขั้นบันไดจะถูกดึงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ชนเผ่าอาปาเช่ พีมาและโฮปิก็ปลูกดอกทานตะวันเช่นกัน วันนี้ชนเผ่าโฮปิยังคงอาศัยอยู่บนที่ราบสูงทางเหนือของอาริโซนาและสามารถรักษาประเพณีให้ห่างจากอารยธรรมของคนขาวได้ ศาสนาของพวกเขาคือลัทธิคาสินา พวกเขาเชื่อว่าดวงวิญญาณของทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทับอยู่ในรูปปั้นคาสินา รูปปั้นมีแก่นวิญญาณของวัตถุจริงๆของคนสัตว์และพืช งานศิลปะศักดิ์สิทธิ์พวกนี้มักจะถูกตกแต่งด้วยลวดลายดอกทานตะวัน แสดงให้เห็นว่าพืชนั้นสำคัญเพียงใดต่อชนเผ่าอเมริกันพื้นเมือง พิพิธภัณฑ์เพื่อนนอร์ทอาริโซนาที่แฟลกสตาฟแสดงให้เห็นถึงงานศิลปะของชนเผ่าที่ตั้งรกรากอยู่แถวๆที่ราบสูงโคโลราโด ลวดลายดอกทานตะวันจะปรากฏขึ้นอยู่เรื่อยๆ ทั้งวัตถุทางศาสนา เครื่องสานและเครื่องปั้นดินเผา พร้อมการมาถึงของอารยธรรมคนขาว ชนเผ่าหลายกลุ่มต้องสูญเสียทักษะที่กำลังเติบโต สิ่งที่พบจากยุคแรกแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตแบบเก่า ข้าวโพด ถั่ว และเมล็ดดอกทานตะวันเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาหารหลัก
มีคนเคยเก็บ
The people used to gather the seed and use it as a food source,
เมล็ดมาแล้ว ก็นำมาเป็นอาหารนะคะ และบาง พันธุ์ก็ยังมีเปลือกเมล็ดที่สี
and also some of them were developed that had dark seed hulls,
เข้ม เปลือกจะถูกนำไปสกัด เอาสีเพื่อย้อมเครื่องสาน
shells that were used to extract a dye for using in basketry and things like that.
หรือว่าทำ อะไรแบบนั้นนะคะ มันจึง ถูกใช้
So they were
ทำเป็นทั้งอาหารแล้วก็เพื่อวัตถุประสงค์
both used for food and for other purposes. We have small native bush-like sunflowers here
อื่น เรามีดอกทานตะวันพื้นเมืองที่เหมือนพุ่มไม้
growing in the desert.
ซึ่งมันจะเติบโต ในทะเลทรายค่ะ
They grow on flats and near washes, areas like that where they get perennial water.
พวกมันจะ โตใกล้ๆกับบริเวณที่มี น้ำมาก ดอกทานตะวันพื้นเมืองจะ
So the native sunflowers typically grow during the warm season, especially during our summer.
โตในฤดูที่อบอุ่น โดยเฉพาะในฤดูร้อน
They're pollinated by bees usually,
โดยผึ้งจะ คอยช่วยผสมเกสร และก็ยังมีผีเสื้อกับนกฮัมมิงเบิร์ดมาเยี่ยมเป็นครั้งคราว
and also visited by butterflies and hummingbirds as well. They're quite often the seeds are eaten by birds, many different seed-eating birds, finches, sparrows, the likes of them,
บ่อยครั้งที่ เมล็ดจะถูกกินโดย นกเช่น นกกระจิบนกกระจอก แล้วก็สัตว์ อื่นๆด้วย นอกจาก นี้ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วย
as well as sometimes other animals, mammals such as
นมอย่างเช่นกระรอกด้วยค่ะ
squirrels.
ประชากรของทะเลทรายอาริโซนาใต้ ทุกฤดูใบไม้ผลิ ทะเลทรายโซโนรันจะตื่นขึ้นมาสู่ชีวิตใหม่ อุณหภูมิยังพอรับได้ และธรรมชาติยังเพลิดเพลินกับน้ำฝนที่ตกลงในเดือนฤดูหนาว พิพิธภัณฑ์ทะเลทรายโซโนรัน เป็นส่วนผสมของสวนสัตว์ สวนพฤกษศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์ มีสัตว์กว่า สามร้อย ชนิด พืชอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชนิด รวมถึงดอกทานตะวันด้วยดอกทานตะวันหลากชนิดเบ่งบานที่นี่ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและสถานที่ ดอกทานตะวันใหญ่เป็นพืชทะเลทรายทั่วไป ทะเลทรายโซโนรันแบ่งออกเป็นหลายบริเวณ สวรรณากระบองเพชร ทะเลทราย ทุ่งหญ้า ที่ราบสูงอากาเว และโอเอซิส มนุษย์มักจะตั้งรกรากบริเวณที่มีน้ำ ที่โอเอซิส และที่นั่นดอกทานตะวันได้เติบโตเป็นครั้งแรก ในภาษาของชนเผ่ากีล่า คำเรียกดอกทานตะวันคือฮีวาย หมายถึงแกร่ง ซึ่งหมายถึงใบและลำต้นของมันนั่นเอง นอกเหนือจากดอกทานตะวันใหญ่ ยังมีทานตะวันพันธุ์เล็กอื่นๆ หรือดอกไม้ที่ใกล้เคียงกันเติบโตในพิพิธภัณฑ์ทะเลทรายโซโนรันอีกด้วย กระทั่งในบริเวณที่แห้งแล้ง ซึ่งเคยคิดว่าเหมาะแต่กับกระบองเพชรและพืชที่อยู่ได้ด้วยน้ำน้อยเท่านั้น ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิจะมีการอวดโฉมดอกไม้ที่เบ่งบาน ด้วง ผึ้ง ผีเสื้อ และนกฮัมมิงเบิร์ดจะแข่งกันเพื่อชิงแหล่งน้ำหวานที่ดีที่สุด ทะเลทรายถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผืนพรมแห่งบุพชาติ และคนรักธรรมชาติจะตีพิมพ์คำแนะนำประจำวันว่าควรไปชมที่ไหน แต่สีสันที่ตระการตานี้มีอายุแค่ชั่วขณะ ในเดือนเมษายนอากาศร้อนมากจนดอกไม้ส่วนใหญ่เฉา ในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม เมื่อดอกทานตะวันเบ่งบานที่เชิงเขาแกรนด์แคนยอน ทะเลทรายกลับว่างเปล่าลงอีกครั้ง ไม่น่าแปลกใจที่ดอกไม้สีเหลืองดอกใหญ่จะดึงดูดความสนใจของนักล่าอาณานิคมชาวสเปน ไม่มีใครรู้ว่าดอกทานตะวันดอกแรกไปยังสเปนได้อย่างไร แต่มันเป็นหนึ่งในดอกไม้กลุ่มแรกที่ถูกนำเข้าไปโดยโคลัมบัส ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มีตัวอย่างของดอกไม้ในมาดริดบ้างแล้ว ปราสาทลาบิสบอลและอาณาบริเวณที่คอสตาบาวามีมาแต่สมัยนั้น และเป็นไปได้ว่าชายที่สร้างมันขึ้นมา ปีแอร์มาการิตได้นำดอกทานตะวันมาที่นี่ มันยากที่จะบอกว่าสัญลักษณ์เหนือทางเข้าปราสาทเป็นดอกมาการิตหรือดอกทานตะวัน ในทุกๆแห่งโคลัมบัสเป็นคนรักดอกไม้ และดอกทานตะวันดอกแรกถูกนำมาสู่ยุโรปในฐานะพืชไม้ประดับและเพื่อทำเป็นตัวยา ยาที่สกัดจากเมล็ดถูกนำไปใช้รักษาอาการไอและเจ็บคอ ก้านและใบใช้เพื่อลดไข้ ในตำราสมุนไพรยุคกลาง ดอกทานตะวันถูกเรียกว่าโซลิสโพลิเฟอร์ ทายาทของดวงตะวัน มีการแยกระหว่างพันธุ์ที่มีหัวเดียวและพันธุ์ที่ผลิตหลายหัว ต้องขอบคุณพระเจ้าปีเตอร์มหาราชที่ทำให้ทานตะวันถูกปลูกไปทั่วโลก หลังจากการเดินทางครั้งหนึ่ง พระองค์ได้นำเมล็ดทานตะวันกลับไปยังรัสเซีย วิธีทำน้ำมันทานตะวันได้ถูกเขียนไว้แล้วในอังกฤษ แต่เพราะการสั่งห้ามของโบสถ์รัสเซียนออร์โธดอกซ์ที่ห้ามกินไขมันส่วนใหญ่ในช่วงพิธีเลนต์ น้ำมันดอกทานตะวันจึงกลายเป็นที่นิยม น้ำมันดอกทานตะวันไม่ได้ถูกสั่งห้ามไปด้วย ไม่นานก็มีการปลูกทุ่งทานตะวันขนาดใหญ่ ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ในรัสเซียมีการปลูกทุ่งทานตะวันกว้างกว่าล้านเฮกเตอร์ ทุ่งที่อันดาลูเซียทางใต้ของสเปนขึ้นชื่ออย่างมาก สภาพอากาศคล้ายกับอาริโซนา นอกจากสภาพอากาศจะช่วยให้ทานตะวันเติบโตได้ดีใต้แสงแดดจัดแห่งอันดาลูเซียแล้ว งานวิจัยที่เข้มข้นก็เกิดขึ้นที่นี่เช่นกัน หลายสายพันธุ์ถูกปลูกเพื่อผลิตผลที่สูงที่สุดและมีขยะน้อยที่สุด วันนี้กรดไขมันหรือกรดโอเลอิกเป็นที่ต้องการอย่างมาก บริษัทคอยเปซอยในอันดาลูเซียได้พัฒนาหลายสายพันธุ์ในทุ่งทดลองเพื่อผลิตสิ่งที่ต้องการให้ได้มากที่สุด วัชพืชเป็นปัญหาสำคัญของผู้ปลูกทานตะวัน ในอันดาลูเซียพืชต้นเล็กๆชนิดหนึ่งสร้างความปวดหัวได้อย่างต่อเนื่อง มันคือโอโรบันเช่หรือบรูมเรฟญาติของกล้วยไม้ กว่าพันต้นระบาดไปในทุ่งและดูดเอาน้ำเลี้ยงของดอกทานตะวันไป บรูมเรฟเป็นวัชพืชปรสิต ทุกเมล็ดที่จะงอกเงยเป็นต้นใหม่กระจายไปโดยลม ทานตะวันหนึ่งต้นอาจมีวัชพืชชนิดนี้กว่า ห้าสิบ ต้นเกาะอยู่ บลูมเรฟและทานตะวันต่างไม่ใช่พืชพื้นเมืองของอันดาลูเซีย แต่ทั้งสองชนิดเข้ากับสภาพอากาศได้ดี ผู้ปลูกจะต้องกำจัดดอกไม้สีฟ้าสวยให้เร็วที่สุด ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฮวน เฟอร์นันเดส เอสโคบา และทีมงาน
Bueno, yo llevo trabajando en girasol específicamente desde hace diez o once años,
ผมทำงานกับดอกทานตะวันมา สิบ ถึงสิบเอ็ด ปี
dentro de, de, de una compañía, de una compañía privada.
ให้กับ สถาบันวิจัยเอกชนครับ
De, mi foco es la obtención de nuevas variedades y básicamente, básicamente ahora mismo
สิ่งสำคัญก็คือ ผมเน้นเรื่องการสร้างสายพันธุ์ใหม่
el foco está centrado en la, la obtención de nuevas variedades es para, para, para España,
โดย เฉพาะ ที่มันเหมาะกับ สเปน และอิตาลี เพราะว่า
también para Italia, son regiones muy parecidas
อากาศนั้นใกล้เคียงกันใน
eh,
หลายบริเวณ
desde, desde el punto de vista agroclimático.
ครับ
Y el foco fundamental ahora mismo del trabajo está en la lucha contra el jopo,
สิ่งที่สนใจเป็น พิเศษก็คือ ปรสิต ซึ่ง เติบโตได้ดีที่นี่
que es una planta parásita, podemos verla, podemos verla aquí,
พวกมันหากินจากรากของทานตะวัน
donde se instala en las raíces del girasol y, y absorbe absolutamente todos los nutrientes, todo el agua
แย่งน้ำ ที่ จำเป็น ต่อการเจริญเติบโต
que el girasol necesita para vivir y para, para desarrollarse. Entonces, bueno, esta es una planta parásita que apareció en España
ปรสิต ชนิดนี้มาที่สเปนเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน
hace cincuenta años,
และ กลายเป็น
pero que ha estado durante mucho tiempo sin causar ningún problema al girasol cultivado, al girasol
ปัญหาสำคัญสำหรับ ผู้ปลูกทานตะวัน ราวๆเมื่อสักแปดถึงสิบ
que, que siembran los agricultores españoles.
ปีก่อน
Y desde hace diez años, o desde hace ocho, ocho años, ha empezado a ser un grave problema
มันทวี จำนวนอย่าง เกินควบคุม ทำให้เกิดความสูญ เสียอย่างมากต่อผลผลิต
y mmm,
ตอนนี้ผม กำลังพยายามสร้างดอกทานตะวันที่
hace que, que pueda haber pérdidas porque sea imposible de sembrar girasol
มีพันธุกรรมต่อต้านพวกมัน
si no tuviésemos resistencia genética a esta planta parásita.
ซึ่งปรสิตจะทำไม่ได้เลย
เอสโคบาไม่ต้องใช้ห้องทดลองไบโอเทคเพื่อสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่ที่เขาทำงานอาจจะดูล้าสมัย แต่ผลลัพธ์ที่ได้เทียบกับห้องทดลองไฮเทคที่ทำงานกับ ดี เอ็น เอ เอสโคบาใช้ประโยชน์จากภูมิต้านทานที่ดีของพืชป่า และผสมพันธุ์เดิมเข้ากับพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาเพื่อให้ผลผลิตสูง แม้ว่าดอกทานตะวันจะมีทั้งเกสรเพศผู้และเพศเมีย แต่เอสโคบาก็แยกแยะว่าใครควรเป็นแม่และใครควรเป็นพ่อ นักวิจัยจะนำเกสรจากพันธุ์ป่ามาผสมกับพวกที่ถูกเลี้ยง เพื่อให้ได้ผลผลิตสูง ดอกจากต้นแม่และต้นพ่อจะถูกคลุมด้วยถุงกระดาษเพื่อป้องกันไม่ให้ผึ้งมารบกวน
La polinización, evidentemente, nosotros tenemos que hacer una polinización controlada.
นี่เป็นการ ผสมเกสรแบบ ควบคุมนะครับ
Entonces partimos de, de material cultivado
เพื่อให้ได้ส่วน ประกอบสายพันธุ์ใหม่ ชนิดใหม่
y para obtener nuevas genes, para obtener nuevos genes y nuevas, nuevas variedades, una de las cosas que necesitamos son las especies silvestres americanas,
เราจะ ต้อง ใช้สาย พันธุ์ดั้งเดิมจากอเมริกา เรามีหลายชนิดที่เป็นพันธุ์ป่าจากอเมริกา
o estamos obteniendo muchos genes a partir de las,
ซึ่งเรา จะ ผสมข้ามพันธุ์กับพวก ที่เราได้
de las especies silvestres americanas, que las cruzamos con, con
ทำการปรับ แต่ง เรียบร้อยแล้วนะ ครับ
las cruzamos a mano de una manera controlada
สำหรับก้าวต่อไปก็ คือ
con girasol cultivado, y después con un proceso de mejora
การกำจัดเมล็ดที่ใช้ไม่ได้
vamos eliminando los caracteres que no son adecuados, los caracteres
และเลือก พันธุ์ใหม่ตามคุณสมบัติ
eh, silvestres,
เราจะทำการทดสอบ ดูว่ามันต้านปรสิต
y vamos seleccionando los genes que nos interesan para obtener nuevas variedades
ได้หรือไม่ นี่ก็ ถือว่าเป็นงานสำคัญของเราเลยทีเดียว ครับ
resistentes a, a las, a las razas o a las nuevas razas de jopo que están apareciendo.
ที่ จะต้องทำให้ดีที่สุด
งานของผึ้งถูกแทนที่ด้วยเอสโคบาและทีม แต่ก็แค่ทุ่งทดลองไม่กี่ทุ่ง ผู้ปลูกซึ่งผลิตระดับใหญ่จะต้องอาศัยผึ้งงานที่วุ่นวาย ทานตะวันทุกต้นจะมีหลายดอก และแต่ละดอกจะมีเมล็ด หากดอกไม้ได้รับการผสมเกสรแล้ว การแสดงอันงดงามจะเกิดขึ้นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น ดอกทานตะวันจะบานจากนอกเข้าใน ทุกวันดอกเล็กๆจะบาน หนึ่งถึงสาม ดอก และหมดไปเมื่อผึ้งนำเกสรไปแล้ว
Doczilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doczilla ดอท คอม
เมื่อดอกไม้ดอกสุดท้ายบานออก พวกที่อยู่ริมก็เหี่ยวหมดแล้ว แต่กลีบดอกสีเหลืองที่ด้านนอกจะอยู่จนกว่าดอกไม้จะเฉา ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบ วัน การที่เมล็ดจะสุกงอมใช้เวลานานกว่านั้นมาก ต้นจะยังคงอยู่ในทุ่งไปนาน ห้าสิบ วัน จนกว่าเมล็ดจะถูกเก็บเกี่ยว ระหว่างช่วงนั้นมันจะเริ่มผลิตน้ำมัน ตอนนี้มีเมล็ดทานตะวันหลายขนาดและคุณภาพในตลาด บริษัทคอยเปซอลของเอสโคบาเป็นผู้นำตลาดในสเปนในด้านการพัฒนาเมล็ด เมล็ดขนาดเท่ากันจะถูกย้อมด้วยสีต่างๆ เพื่อให้ความแตกต่างของสายพันธุ์มีความชัดเจน เมล็ดเหล่านี้ถูกบดเพื่อสกัดน้ำมัน สารในพันธุ์ใหม่แต่ละพันธุ์จะถูกนำมาวิเคราะห์อย่างใกล้ชิด แนวโน้มล่าสุดคือเมล็ดที่มีกรดไขมันสูง น้ำมันจากพันธุ์นี้สามารถทนความร้อนสูงในการปรุงอาหารได้ และเหมาะสำหรับการอบและทอดมาก แต่ผู้ที่นิยมอาหารดิบก็ยังชอบกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว พวกนี้ไม่ต้านความร้อน แต่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ในสเปน ตลาดส่วนนี้ยังไม่น่าสนใจ เพราะยังมีการใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงน้ำสลัดอยู่ ดังนั้นน้ำมันดอกทานตะวันจึงไม่เป็นที่นิยมในสเปน น้ำมันไม่กี่หยดก็มากพอที่จะสามารถทำการวิเคราะห์ในโครมาโทกราฟที่มีความไวสูงแล้ว ผลนั้นได้จากแค่การกดปุ่ม เพื่อให้แน่ใจว่าผลที่ได้นั้นน่าเชื่อถือ แต่ละสายพันธุ์จะต้องถูกตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกก่อนจะวางจำหน่าย ความสามารถในการงอกเงยของเมล็ดพันธุ์ใหม่ยังต้องถูกทดสอบอีกด้วย เมล็ดจะถูกวางบนกระดาษพิเศษด้วยจำนวนและระยะห่างที่กำหนดไว้อย่างแม่นยำ จากนั้นเปอร์เซ็นต์ของเมล็ดที่สามารถงอกได้ดีก็จะสามารถระบุได้ เมล็ดเหล่านี้ถูกคลุมไว้และอยู่ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศเพื่อรับรองความชื้นระดับมาตรฐาน พืชต้นเล็กๆยังถูกปลูกในห้องทด ดอกทานตะวันกลับมาร่วมสมัยอีกครั้ง รูปแบบแปลกใหม่และดั้งเดิมเป็นที่ต้องการของสวนในชนบท เช่นพวกที่จิตรกรและผู้ร่วมก่อตั้งยุคอิมเพรสชันนิซึม โคลด โมเน่ นิยม โมเน่เป็นคนรักสวนที่ชอบดอกทานตะวันเป็นพิเศษ เขามักจะวาดภาพของมันอยู่เสมอ ภาพเลียนแบบภาพเขียนรูปดอกไม้และสวนของเขาจำนวนมาก อยู่ที่บ้านของเขาที่จีเวอร์นีทางเหนือของปารีส ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ด้วยวัย สี่สิบสาม ปี เขาหลบไปหาความสงบไกลจากความเจริญ และค้นพบบ้านหลังนี้โดยบังเอิญ โมเน่ชอบแสงสว่าง ห้องกว้าง และมองออกไปเห็นธรรมชาติ เขารักดอกไม้ แต่ไม่ใช่สวนกุหลาบธรรมดาที่จัดเป็นรูปแบบเรขาคณิต เขาออกแบบสวนของเขาให้เหมือนกับการแสดงดอกไม้ไฟแห่งสีสัน ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงใบไม้ร่วง โมเน่มีดอกทานตะวันหลายชนิดปลูกไว้ ทำให้ทานตะวันในจิเวอร์นีบานตั้งแต่ปลายฤดูใบไม้ผลิจนถึงปลายฤดูใบไม้ร่วง วันนี้บ้านตกเป็นของมูลนิธิ ซึ่งยังคงรักษาสวนและพืชตามความปรารถนาของจิตรกรชื่อดัง ตามที่เห็นจากแผนที่เขาวาดไว้ ขณะที่โมเน่วาดภาพสวนของเขาทางเหนือของฝรั่งเศสแบบอิมเพรสชันนิสต์ จิตรกรหนุ่มจากฮอลแลนด์ที่อาศัยอยู่ในเมืองอัลทางใต้ของฝรั่งเศส กลับทุ่มเทความสนใจให้กับดอกทานตะวัน เขาคือวินเซนต์ แวนโกะวัย สามสิบสี่ ปี ภาพของแวนโกะถูกวาดโดยเพื่อนของเขา พอล โกแกง ซึ่งยังแนะนำเขาเกี่ยวกับการศึกษาดอกทานตะวันอีกด้วย โกแกงตระหนักว่ามันสำคัญแค่ไหนต่อเพื่อน และคิดว่าภาพวาดดอกทานตะวันของเขาสวยกว่าของโมเน่ซะอีก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แวนโกะเขียนถึงความดีใจของเขาในจดหมายถึงน้องชาย ทีโอ โกแกงบอกฉันว่าเขาได้เห็นภาพทานตะวันของโมเน่แล้ว แต่เขาชอบของฉันมากกว่า ดอกทานตะวันเป็นสิ่งที่สำคัญต่องานของแวนโกะ เช่นที่ดอกเตอร์แอนเดรสบลูมแห่งพิพิธภัณฑ์แวนโกะในกรุงอัมสเตอร์ดัมอธิบาย
ดอก ทานตะวันสำคัญมากในงาน
Sonnenblumen spielen natürlich im Werk von Van Gogh sehr zentral.
ของแวนโกะ เขาศึกษา
Er hat sein erstes Studium gemacht in Paris.
ครั้งแรกในปารีสเกี่ยวกับความแตกต่างของสี
Das waren Farbstudien, Farbkontraststudien, da hat er auch andere Sonnen-
และ เขายังวาดภาพนิ่งอื่นๆของดอกไม้อีกด้วย
andere Blumenstillleben gemalt. Als er in den Süden zog, in die Provence, nach Arles,
พอเขา ย้ายลงไปทางใต้ไปที่อั ลในโปรวองซ์
waren die Sonnenblumen auf den Feldern.
มีดอก ทานตะวันอยู่ใน
Er hat sie von seinem Haus, dem gelben Haus in Arles, sehen können
ทุ่ง ก็มองเห็น พวกมันจากบ้าน บ้านสีเหลืองที่อัล
und hat dann einen Zyklus von Sonnenblumen
และก็ได้วาดวงจรของ
gemalt.
ดอกทานตะวัน
Er wollte selbst zwölf große Bilder malen, als Dekoration für das gelbe Haus.
เขาอยากจะวาด ภาพใหญ่สิบสอง ภาพ
Und auf diese Weise sind eigentlich Sonnenblumen zu dem Symbol auch für Van Gogh selbst geworden.
เพื่อตกแต่งบ้านสีเหลืองนั้น และด้วยวิธีนี้
Er galt danach eigentlich als der Maler der Sonnenblumen.
ดอกทานตะวัน ได้กลายเป็นสัญลักษณ์
Und seine Freunde haben auch immer gesagt, dass die Sonnenblumen, das ist das Symbol
งานของแวนโกะ เขาเป็นที่รู้จักในนามจิตรกรแห่งดอกทานตะวัน
für Vincent.
วันนี้ภาพวาดนี้เป็นหนึ่งในผลงานศิลปะล้ำค่าของโลก นักท่องเที่ยวมายังพิพิธภัณฑ์แวนโกะในกรุงอัมสเตอร์ดัมเพื่อชม มันเผยถึงการศึกษาดอกทานตะวันหลายชนิดอย่างละเอียด ในยุคของแวนโกะ ดอกทานตะวันเป็นดอกไม้ประดับที่มีความหมายทางสัญลักษณ์อย่างมาก
ยังมีทฤษฎีที่บอกว่า
Es gibt übrigens auch die Theorie, dass die Sonnenblume nicht nur einfach ein, ein künstlerisches Motiv ist oder einfach ein Spiel mit Gelb, sondern dass die Sonnenblume natürlich auch einen Symbolwert hat, nämlich für Treue, für Freundschaft.
ดอกทานตะวันไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ ทางศิลปะ สำหรับเขา แต่ยังมี คุณค่าทางสัญลักษณ์ แทนความซื่อสัตย์และมิตรภาพ
Die Sonnenblume,
ดอกทานตะวัน จะหันหน้าไป
Sonnenblume geht zur Sonne hin
ทางดวงอาทิตย์
und war eigentlich schon seit dem, seit der, seit dem Barock ein
และนับตั้งแต่ยุค บาโรก มันเป็นสัญลักษณ์ทางศรัทธา
Emblem für Treue.
ในด้านความ เชื่อศาสนา
Treue im Glauben oder Treue auch in der Beziehung.
และความสัมพันธ์
Und Van Gogh, der ja
และแวนโกะมี ประวัติที่หนักแน่นด้านศาสนา
nicht nur einen sehr Hintergrund hatte,
และยังพยายามสร้างกลุ่มเพื่อนในอาวอีกด้วย
sondern auch sehr äh, stark versucht hat, in Arles eine
สำหรับเขา
Gruppe von Freunden aufzubauen.
ดอกทานตะวันเป็นมากกว่า
Für ihn war die Sonnenblume wahrscheinlich mehr als nur einfach ein schönes Motiv.
สัญลักษณ์อันสวยงามนะ ครับ
ดอกทานตะวันยังคงสร้างความหลงใหลให้กับจิตรกรมากมายทุกวันนี้ โดยเฉพาะในแง่ของสีสันในยามเช้าหรือบ่ายจัด เยอรมนีไม่ใช่ประเทศที่มีแสงแดดมาก แต่กระทั่งที่นี่พืชที่รักดวงอาทิตย์ก็ยังยืนต้นสูงอยู่กลางทุ่ง แม้ว่าจะช้ากว่าที่อันดาลูเซียหรือประเทศอื่นๆในยุโรป สี่ถึงหก สัปดาห์ แต่ทุ่งสีเหลืองในเยอรมนีนั้นไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควร เพราะไม่ได้ถูกห้อมล้อมด้วยที่ราบอันแห้งแล้ง ในบริเวณที่เพาะปลูกที่อยู่สูงขึ้นไปทางเหนือ สิ่งที่สำคัญมิใช่ภัยแล้ง แต่เป็นฝน โดยเฉพาะเมื่อเมล็ดกำลังสุกงอม ฝนมากเกินไปตอนช่วงเก็บเกี่ยวอาจทำลายพืชทั้งหมด จากนั้นก็อาจมีปัญหาอย่างอื่น ทุ่งทานตะวันที่สุกงอมอาจเป็นที่ที่เชิญชวนนกอพยพเข้ามา และกระทั่งนกท้องถิ่นก็ยังต้องยอมอ้อมมาหลายกิโลเมตรนอกเส้นทางเพื่อจัดการกับโต๊ะอาหารที่ถูกจัดไว้อย่างสวยงามนี้ นกกระจิบบูล นกกระจิบสีทอง นกทิสแทบไม่มีนักกินเมล็ดที่ไหนหันจมูกหนีเมล็ดที่แสนอร่อยมื้อนี้ ซึ่งเคยมีแต่ที่อเมริกา และมันได้กลายเป็นอาหารของนกยุโรปไปเช่นกัน อาหารที่อุดมด้วยน้ำมันถูกกลืนกินลงไปอย่างเอร็ดอร่อย สำหรับผู้เพาะปลูกจำนวนมาก นกอาจเป็นแค่ตัวกวน แต่ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรง ความชื้นของสภาพอากาศในเยอรมนีนั้นเป็นเรื่องน่าปวดหัวกว่า ไม่กี่วันก่อนการเก็บเกี่ยวสำคัญที่สุด ฝนตกยิ่งทำให้ปัญหาวัชพืชแย่ลง และก้านดอกจะต้องแห้งก่อนที่จะใช้เครื่องเก็บได้ ที่ฟรังโคเนียแห่งนี้ เวลาเก็บเกี่ยวปลายเดือนสิงหาคม หรือต้นเดือนกันยายน ผู้ปลูกจะตัดสินใจแค่หนึ่งวันล่วงหน้า และทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เครื่องจักรนี้เก็บเกี่ยวทุกอย่างในทุ่งภายในไม่กี่วัน ผู้เก็บเกี่ยวจะตัดที่ก้านต้นส่วนที่เหนือดิน แล้วคัดแยกเมล็ดจากต้นพืชแห้ง ขยะจะถูกนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ เมล็ดถูกเก็บไป และจะถูกส่งไปยังโรงงานน้ำมัน เส้นทางสู่โรงงานน้ำมันนั้นอาจจะวกวน พ่อค้าคนกลางบางคนใช้เส้นทางอ้อม สองถึงสาม กิโลเมตร เพื่อใช้ประโยชน์จากการอุดหนุนการส่งออก เส้นทางไปยังโรงน้ำมันสามารถแกะรอยได้อย่างชัดเจน เฉพาะในกรณีของผู้ปลูกบางคน โรงน้ำมันในกรุนสเฟลที่อัปเปอร์ฟรังโคเนีย โรงงานสำหรับน้ำมันชีวภาพที่ได้รับการรับรอง ฮันส์ฟรีเบเกิลเป็นเจ้าของโรงน้ำมันและหัวหน้าบริษัทขนาดกลางนี้ สำหรับเขากระบวนการที่ดีสำคัญต่อคุณภาพ โรงงานของเขาใช้กลวิธีทางกลไกเพียงอย่างเดียว นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะแน่ใจได้ เพราะบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งก็ใช้ประโยชน์จากสารเคมี เครื่องจักรตัวแรกจะแยกแกลบจากเมล็ดทานตะวัน จากนั้นน้ำมันจะถูกสกัดจากเมล็ดบริสุทธิ์เพื่อให้ได้ผลผลิตเกรดสูง แต่ผลผลิตต่ำ ขยะยังมีน้ำมันอยู่มาก ซึ่งโรงงานขนาดใหญ่จะสกัดด้วยสารเคมี ในสถาบันวิจัยของดรฟรีส น้ำมันหยดสุดท้ายถูกสกัดจากดอกทานตะวันมิใช่เพื่ออุตสาหกรรมอาหาร แต่เพื่อโรงงานเคมี ใช้เพื่อการสังเคราะห์ ทานตะวันพันธุ์ไฮโอลิอิก ถูกใช้เพื่อการผลิตน้ำมันสำหรับพลาสติก และผลิตภัณฑ์เคมีอื่นๆ บริษัทเล็กๆนี้ยังอยู่ในขั้นทดลอง วัตถุดิบ เครื่องจักรและทุกอย่างได้ถูกทดสอบ สำหรับไรเนอร์ฟริชก้าวแรกที่สำคัญคือ วิธีผลิตน้ำมันบริสุทธิ์ด้วยสารเคมีจากผลผลิตธรรมชาติ เมล็ดทานตะวัน พืชและวิธีสกัดน้ำมันของเขาถูกคิดค้นอย่างพิเศษ และไม่เหมือนโรงงานทั่วไป ฟริสยังไม่อยากจะใช้สารละลายสกัดน้ำมัน เขาได้คิดค้นกระบวนการที่สกัดน้ำมันที่เหลือด้วยไอน้ำบริสุทธิ์ กระบวนการประกอบด้วยการกลั่นหลายขั้นตอน แต่ฟริสไม่ยอมเปิดเผยว่ามันทำงานยังไง ทั้งหมดเป็นความลับ ผลที่ได้คือโรงงานไฮเทคซึ่งผลิตกรดโอเลอิกบริสุทธิ์
ที่ผ่านมาไม่เคยมีการวางจำหน่ายพลาสติกที่ทำจากดอกทานตะวันในตลาดมาก่อนเลยนะครับ แต่เราได้สร้างตัวอย่างไว้ในห้องทดลอง พวกมันถูกผลิตบนพื้นฐานของน้ำมันดอกทานตะวัน สารต่างๆเหล่านี้อยู่ในกลุ่มของพลาสติกวิศวกรรมที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับ มันสามารถรองรับแรงกระแทก ดูดซึมน้ำเพียงเล็กน้อย ทนต่อแรงกดดันและความร้อนด้วย มันสามารถใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในวิศวกรรมการบินได้ รวมทั้งวิศวกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมการก่อสร้างด้วยนะครับ มันมีประโยชน์มากๆในอุตสาหกรรมทั้งหลายเหล่านี้แหละครับ
การผลิตยังอยู่ในระดับเล็ก แต่อีกไม่นานนั่นจะเปลี่ยนไป เพราะดอกทานตะวันก็เปลี่ยนไปมากนับตั้งแต่พิชิตโลกเก่า พืชที่เคยเป็นของชนพื้นเมืองอเมริกัน อาจจะมีอนาคตอันยิ่งใหญ่รออยู่ บางทีการพิชิตครั้งต่อไปอาจเป็นอุตสาหกรรมเคมี ซึ่งมีผลต่ออนาคตของเราทุกคน มันเป็นอาหารให้คนโบราณมานานนับพันปี ช่วยสร้างเทคโนโลยีแห่งอนาคต สร้างแรงบันดาลใจให้ศิลปินมากมาย เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ และมันสวยงามมากจนหลายคนสงสัยว่ามันเป็นของจริงหรือไม่ ดอกทานตะวัน
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doczilla dot com